ลือ ROG อาจใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9000 Plus บน ROG Phone 6D คาดเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ไม่อยากพลาดข่าวฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ ดูจบฝากกดแชร์กันด้วยนะ จุ๊บจุ๊บทุกคนครับ ข่าวนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าติดตาม แล้วก็น่าจับตามองมากๆนะครับ เชื่อว่าข่าวนี้เนี่ยทำให้ตลาด smartphone ทั่วโลกสั่นสะเทือนเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะตลาด gaming phone ข่าวลือล่าสุดถูกเปิดเผยในเว็บไซต์ชื่อดังในประเทศจีนครับว่า ROG เตรียมเปิดตัว smartphone อีกหนึ่งรุ่นเป็น smartphone gaming ที่อาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9000 Plus แทนที่ Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ โดยในรุ่นนี้คาดว่าจะมีชื่อว่า ROG Phone 6D นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับในรุ่นนี้สเปคต่างๆเนี่ยก็คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอที่มาพร้อมกับค่า refresh rate สูงถึง 165 Hz มีแบตมาให้ 6,000 มิลลิแอมป์และอาจจะใช้กล้องหลังที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony IMX 766 ความละเอียด 50 ล้านนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ข่าวที่หลุดออกมาเท่านั้นนะครับ ยังไงเราก็คงจะต้องรอติดตามกันนะครับว่า ROG จะเปิดตัว ROG Phone 6D จริง ๆ หรือเปล่า และรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9000 Plus จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ ROG เพิ่งเปิดตัว ROG Phone 6 ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะฮะ ยังไงเราคงจะต้องรอติดตามกันนะจ๊ะ